พี อาร์ พี คือการสกัดเกล็ดเลือดของเราเอามาใช้ในการรักษานะครับ ทั้งนี้ในตัวเกล็ดเลือดของเราเนี่ยมันจะมี growth factor อยู่ข้างในนะครับ ตัว growth factor คืออะไรนะครับคำว่า growth คือเติบโต รวมกับ factor คือปัจจัย เมื่อรวมกันก็จะหมายความว่าปัจจัยที่ใช้ในการเติบโต นั่นหมายความว่าเวลาเซลล์ของเราเนี่ยจะมีการซ่อมแซมตัวเอง มีการแบ่งเซลล์ใหม่ มันจำเป็นต้องใช้ growth factor ร่วมทุกครั้งเพื่อกระตุ้นตัวเองให้มีการแบ่งตัวหรือซ่อมแซมร่างกายนั่นเองนะครับหมอให้นึกถึงง่ายๆนะครับ อย่างเช่น เวลาเรามีบาดแผล แผลของเราก็จะมีเลือดออก แล้วจากนั้นก็เวลาแผลแห้งแล้วมันจะมีคราบเลือดอยู่ใช่ไหมครับ ตรงตรงนั้นแหละครับมันจะมีเกล็ดเลือดอยู่ด้วย ทีนี้เกล็ดเลือดเขาก็จะมีการหลั่ง growth factor ออกมา growth factor ก็จะกระตุ้นการซ่อมแซมบาดแผลตรงนั้นให้มันสมานขึ้น เวลาเราทายาเนี่ยตัวยาฆ่าเชื้อเองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้แผลเราสมานนะครับ มันแค่ฆ่าเชื้อโรคไม่ให้มีการติดเชื้อมากเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวที่ทำให้แผลบาดแผลเราหายนั่นก็คือ growth factor จากเกล็ดเลือดนั่นเอง
เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะเป็นแอร์โฮสเตสจริงๆพี่ก็มีปัญหาผิวเยอะนะคะเพราะว่ากินไม่เป็นเวลาอยู่แล้วแล้วก็พื้นผิวเป็นคนพื้นผิวไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าตอนนี้ หนักๆเลยคือผิวเป็นผดน่าจะพักผ่อนน้อยทำงานหนักขึ้น แล้วก็ไม่ทราบว่าแพ้อาหารด้วยหรือเปล่ารูขุมขนกว้างหมองแบบ skin complexion ไม่ดีเลยอะค่ะทานวิตามินบ้างพยายามปรับชีวิตประจำวันใช้ครีมใช้อะไรแต่มันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่อะค่ะ
ฉะนั้นเวลาเราฉีด พี อาร์ พี สำหรับผิวหน้าเนี่ยผิวเราจะมีการเปลี่ยนแปลงในระดับของเนื้อผิวนะครับทำให้ผิวคุณภาพผิวมันดีขึ้น ผิวเรียบเนียน เรื่องสิวหรือปัญหาผิวแพ้ง่ายในบางคนก็อาจจะดีขึ้นด้วย เพราะผิวจะแข็งแรงขึ้นด้วยครับ ฉีด พี อาร์ พี ถ้าทำด้วยวิธีการหรือเทคนิคที่ถูกวิธีมีความปลอดภัยสูงมากนะครับ เนื่องจากว่า เกล็ดเลือดหรือที่เราได้มาจากเลือดของตัวเราเองนะครับ ไม่ได้เอาใช้เลือดคนอื่นนะครับ อันนี้มันก็จะปลอดภัยกว่าคนที่ใช้ พี อาร์ พี ที่พร้อมใช้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้เกล็ดเลือดจากการที่คนบริจาคเอาไว้ ซึ่งเรามีโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อมากับเลือดได้เหมือนกันนะครับ อันที่สองก็คือเทคนิคในการ สกัดคัดแยกตัว พี อาร์ พี นะครับ ต้องเป็นเทคนิคที่เรียกว่า aseptic เทคนิคคือเทคนิคการปลอดเชื้อนะครับ เทคนิคของแต่ละที่ของแต่ละคลินิกนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้มันแตกต่างกันด้วย โดยทั่วไปที่หมอทำมาก็ยังไม่เห็นว่าใครที่ยังไม่ตอบสนองกับ พี อาร์ พี
ทำแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าหน้า มัน ฟูขึ้น แต่ว่าเห็นผล ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าแต่งหน้าก็ง่ายขึ้น แล้วก็สุขภาพผิวของเราก็ ดีขึ้นจากเดิม เพราะว่า ก่อนที่จะไปรับบริการเนี่ยสภาพผิวแย่มาก มีอาการแพ้ มีผื่น มีสิว แต่ตอนนี้ก็คือ หายไปหมด เหลือแค่ รอยนิดๆ แล้วก็ยังมีความสดชื่น แล้วก็ผิวรู้สึกเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ
พื้นฐานผิวของแต่ละบุคคลอาจจะไม่เหมือนกัน บางทีผิวเราเนี่ยอ่อนแอมากนะครับ ก็อาจจะต้องใช้การฟื้นฟูที่นานขึ้น หรือการทำอาจจะต้องมีการทำซ้ำหลายครั้งขึ้นมานะครับ ส่วนคนที่ผิวตอบสนองดีนะครับ การเห็นผลอาจจะอยู่ตั้งแต่ระยะ สาม สัปดาห์ถึง สองถึงสาม เดือนได้เลย ทั้งนี้อยู่ที่การดูแลผิวอีก หลังฉีด พี อาร์ พี การดูแลก็ดูแลปกติทั่วไปได้เลยนะครับ เช่นทาครีมบำรุง ทากันแดดนะครับ ได้ปกติเลย เพราะว่าตัว พี อาร์ พี เองเนี่ย เวลาฉีดเข้าไปเราฉีดไปที่ใต้ชั้นผิวนะครับ มันก็จะกระตุ้นผิว มันไม่มีบาดแผลอยู่บนบนผิวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลังจากรับบริการไปแล้วการดูแลผิวก็ยังคงต้องทำอยู่ ไม่ใช่ว่าเราฉีดฟื้นฟูผิวแล้วจะทำอะไรก็ได้นะครับ ไม่ได้ดูแลนะครับ อย่างเช่นการทากันแดดนะครับ ก็จำเป็นจำเป็นอยู่นะครับ เพื่อให้ผิวเนี่ยเราไม่ได้ถูกทำลายจากรังสี ยู วี การทาครีมบำรุงต่างๆที่เคยใช้ก็สามารถใช้ได้ปกติตามเดิมครับ